สวัสดีด้วยนะครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส บล็อกฟุต นะครับ เอ่อคลิปก่อนที่ผมรีวิวรหัส Free Fire ไปกระแสตอบรับก็ดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยลองซื้อรหัส บล็อกฟุต มางบสี่ร้อยเนี่ยว่ามันจะได้ตึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านของของนะครับ ก็ หาคิดเต็มตัวเลยนะครับ มีดาบคู่นะครับผมรหัสนี้ รหัสนี้ผมขายอยู่นะครับคนดู ซื้อมาขายเลย อ่า หมัดก้อนฮูเมน ก็มีดาบคู่นะครับ ก็ของใหม่ๆไม่มีนะครับ รหัสล้างแล้วนะครับ แต่ว่าทีเด็ดเนี่ยท้ายคลิปนะครับคุณดู ว่าจะแบบจะมีผลถาวรอะไรแบบเด็ดๆไหมอ่า ก็มีผลสปิริตในตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูทางด้านของผลถาวรนะครับ ไป ก็มันจะมีสักกี่ผลนะครับ ว่างบสี่ร้อยเนี่ยที่ผมไปจัดมาเนี่ย ถ้าคุณดูซื้อไปร้านผมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง โอ้ ผลถาวรสองผลแล้วนะครับคุณดู เป็นล็อกเก็ตกับสปินนะครับ แล้วก็สปริงนะครับสามผลแล้วนะครับคุณดู แล้วก็มืดดีครับคุณดู สี่ผลแล้วนะ ผลพระอีกห้าแล้ว มีต่อไหมสี่ร้อยเท่านั้นเองคุณดู โคตรคุ้ม ถ้าซื้อกับทางร้านผมเนี่ยคุ้มทุกอย่าง เอ้ย โมจิถาวร ผลเสือถาวรนี่คนดู โคตรเวอร์ โคตรตึง โคตรอันตราย ไอ้ที่ผมบอกซื้อกับร้านผมคุ้มทุกอัน อันนี้ไม่รับรองครับ เดี๋ยวจะอวยเกินไป แล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมใส่เอ่อ ผลโมจิดูนะครับว่ามันของจริงไหม ก็ของจริงอยู่แล้วนะคุณดูแต่เพื่อความสบายใจของทางลูกค้านะครับ อ่านี่ครับคุณดู ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ครบทุก skill นะครับ โมจิตื่นด้วยนะครับคุณดู ถ้าแบบใครแบบเบื่อผลโมจิบ้างก็เปลี่ยนไปเล่นผลเสือ เบื่อผลเสือไปเล่นผลพระ เบื่อผลพระไปเล่นผลมืด โหย คุ้มจัด สี่ร้อย ทางร้านผมจัดให้แล้วนะครับ แค่สี่ร้อยบาทนะครับคุณดู รหัสนี้ ติดหมวกนะครับ เมลแดงนะครับ สามารถยกเมลได้นะครับผม แล้วผมเปลี่ยนเป็นเอ่อเสือเหมือนเดิม แล้วทำไมใส่ไม่ได้ เอ้าจบแล้วลืมกด confirm โอ้ไม่ใส่มาแล้ว สำหรับใครนะครับที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อกับทางเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ จีไว้ เป้งอ่ะ นะครับสำหรับใครที่แบบไม่มีตังค์หรืออยากได้แบบรหัสฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ารหัสนี้ออกนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแจกไก่ตันนะครับ หนึ่งตัวพอ อ่ะฮะ ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งพันจะแจกเลยประมาณ สองตัว เอ้ย เออ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแจกไก่ตันนะครับ